มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเรามีปณิธานที่เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เรามีเป้าหมายที่จะสร้างชุมชนท้องถิ่นให้มีสุขภาพที่ดี มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีความร่วมไม้ร่วมมือในชุมชนที่ดี และเป็นชุมชนที่สร้างงานสร้างอาชีพมีอาชีพการงานที่มั่นคง การพัฒนาต่างๆเหล่านี้อาศัยการวิจัยเป็นเครื่องมือสำคัญ
โครงการวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ปลานิลแดดเดียวทอดพร้อมบริโภค ได้พัฒนาปลานิลแดดเดียวทอดพร้อมรับประทานแบรนด์สุภาพรโดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรสว่างวีระวงศ์ ได้ร่วมกันพัฒนาสูตรปลานิลแดดเดียวทอดพร้อมบริโภคเพื่อจำหน่ายและมีการถ่ายทอดกระบวนการผลิตตั้งแต่กระบวนการหมักการศึกษาอุณหภูมิและระยะเวลาที่เหมาะสมในการอบปลานิลแดดเดียวเพื่อยืดอายุผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังได้ศึกษาถึงสภาวะที่เหมาะสมในการลดปริมาณน้ำในอาหารและปริมาณน้ำมันหลังการทอดของปลานิลแดดเดียวทอด การให้ความรู้เรื่องการบรรจุ โดยใช้บรรจุภัณฑ์ถุงสูญญากาศและใช้เครื่องมือการบรรจุในการบรรจุปลานิลแดดเดียวทอดซึ่งจะช่วยยืดอายุการเก็บรักษาได้มากขึ้น สำหรับด้านการพัฒนากลยุทธ์ทางการตลาด ได้พัฒนาตราสินค้าโดยใช้ชื่อแบรนด์สุภาพรและการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคและนำข้อมูลจากการสำรวจมาพัฒนาบรรจุภัณฑ์ตามความต้องการของตลาด การออกแบบจุดจำหน่ายเคลื่อนที่จุดจำหน่ายแบบออฟไลน์เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ผู้บริโภคจดจำสีจดจำตราสินค้า
มากครับ อร่อยเข้ากันมากเลยครับ
การทดสอบตลาดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายทั้งในส่วนของการทดสอบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ได้รับความสนใจและสามารถจำหน่ายได้ทันที
มากครับอร่อยเข้ากันมากเลยครับ นุ่มนัวแซ่บ
ผลิตภัณฑ์ได้รับความสนใจจากกลุ่มลูกค้าตั้งแต่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไปจนถึงอายุมากกว่า หกสิบ ปีทั้งกลุ่มรักสุขภาพผู้สูงอายุและลูกค้าทั่วไป นอกจากนี้การจัดจำหน่ายในรูปแบบออนไลน์ได้พัฒนาคอนเทนต์เพื่อนำไปใช้ทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆเพื่อเพิ่มศักยภาพทางธุรกิจให้แก่ผู้ประกอบการ แบรนด์สุภาพรปลานิลเมืองอุบลสดใหม่พร้อมรับประทานลดเค็มลดไขมันพร้อมจัดจำหน่ายทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์แล้ววันนี้